เปิดตำนานอาถรรพ์ พระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมว ตำนานผีปอบกับความจริงที่ถูกลืมเลือน ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีมาแล้ว ได้เกิดข่าวลือแพร่สะพัด ในละแวกหมู่บ้านเศรษฐกิจ ย่านบางแค มีผีปอบในร่างพระ จูงหมาดำ ผีกระสือในร่างแม่ชีอุ้มแมว ออกอาละวาด กินตับไตไส้พุงชาวบ้าน ทุกคนต่างเชื่อว่า มีผีปอบ เข้ามาสิงสู่ร่างผู้คน ขอนำพาทุกคน ย้อนรอยตำนานอาถรรพ์ ที่แท้จริงแล้ว เรื่องราวนี้เป็นอย่างไร และคือเรื่องจริงหรือไม่ เรื่องนี้มีการล่ำลือกันมานานแล้ว ว่ามีพระอุ้มหมาสีดำ และแม่ชีอุ้มแมวสีดำ เดินคู่กัน และเดินทางไปเรื่อยๆตามบ้านต่างๆแล้วก็จะร้องเรียกหรือเคาะประตูบ้านคน หากใครขานรับ หรือเผลอสบตา ผู้นั้นก็จะตายในทันที และหากใครเคยมีการพูดคุย กับพระและชีคู่นี้ ก็จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา และเมื่อนำศพไปชันสูตร ผลปรากฏว่า อวัยวะภายใน นั้นไม่มีเหลือเลย หายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้คนเลยพากันเชื่อว่า ตำนานพระอุ้มหมา แม่ชีอุ้มแมว นั่นคือปอบนั่นเองจากตำนาน และลือต่อๆกันมา พระและแม่ชี เดินทางมาจากฝั่งโขง เมื่อเดินทางผ่านจังหวัดใดๆก็จะมีคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้หวาดกลัวไปตามๆกัน ถึงแม้จะเป็นเพียงข่าวลือก็ตาม แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะลบหลู่ ชาวบ้านจึงสั่งลูกหลาน ห้ามออกจากบ้านในเวลากลางคืน และหากใครมาเคาะประตู เรียกก็จะห้ามเปิด หรือขานรับเป็นอันขาด ในตอนนั้น ทุกบ้านต่างพากันปูใบหนาดไว้ที่หน้าบ้าน ผู้สื่อข่าว ก็ตระเวนสอบถามชาวบ้านในย่านนั้น ก็ได้ข้อมูลแบบเดียวกัน แต่ยังไม่มีใครรู้ตัว หรือรู้แหล่งที่อยู่อาศัยที่แน่นอน ทราบเพียงแค่ เร่ร่อนไปอยู่ตามวัดต่างๆอาทิเช่น วัดเทียนดัดนครปฐม วัดบางบอนกรุงเทพมหานคร วัดม่วงกรุงเทพมหานคร เมื่อผู้สื่อข่าว เดินทางไปที่วัดม่วง สอบถามกับทางวัด ก็ได้รับคำตอบว่า ยังไม่พบเจอศพคนตายในสภาพดังกล่าว มาเผาที่วัด ข่าวลือนี้แรงเหลือเกิน จนชาวบ้านผวาไปตามๆกัน พระลูกวัดวัดม่วงกล่าวว่า ได้ยินข่าวเรื่องผีปอบนี้มานานสองสัปดาห์กว่าแล้ว ล่าสุดนายบุญ ค้าขายต้นไม้อยู่ที่ตลาดธนบุรี ว่ามี ผู้คนหลั่งไหลไปซื้อต้นไม้ใบหนาดเป็นจำนวนมาก เพราะเชื่อว่า กันผีปอบได้ เจ้าของร้านขายผลไม้บอกว่า จริงๆใบหนาด เป็นเพียงต้นสมุนไพรชนิดหนึ่งเท่านั้น เมื่อก่อนนี้แทบไม่มีราคา ต้นละยี่สิบบาทเอง แต่พอมีข่าวผีปอบออกอาละวาด ต่างพากันซื้อใบแขวนหน้าบ้าน ห้าสิบถึงหกสิบ ราย ทำให้ราคาใบหนาดพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียว ในเวลาเดียวกัน กำนันสุชัย ได้กล่าวถึงที่มา ตำนานผีปอบว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ หมู่ที่สิบสาม แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญ หลังจากคลอดลูกออกมาแล้ว ได้กลับไปบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษ ต่อมาได้เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ แพทย์ผ่าศพพิสูจน์ภายในร่างกาย พบแค่หัวใจ เท่านั้น ตับไตไส้พุงส่วนภายในไม่มีเหลือเลย ต่อมา มีชาวบ้านไปแจ้งตำรวจ สน.เพชรเกษม ให้ไปจับผีปอบในร่างพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ตำรวจจึงเดินทางไปดู แต่เมื่อถึงสถานที่เกิดเหตุ ปรากฏว่า พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีข่าวอีกกระแส ผีปอบปรากฏตัวที่ วัดเทียนดัด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีผู้พบเห็น พระรูปหนึ่งอุ้มหมา เข้ามาภายในเขตของวัด แต่ทุกคนจำได้ดีว่า พระองค์นั้น ไม่ใช่พระของวัดเทียนดัด เพราะหน้าตาไม่คุ้นเคย ชาวบ้านจึงปรึกษากันว่าต้องพิสูจน์ความจริงเรื่องนี้ให้ได้ หากปล่อยไป อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่พระสงฆ์ได้ หากแต่เมื่อชาวบ้านกลับไปที่วัดเทียนดัด พระอุ้มหมา องค์นั้นได้หายไปแล้ว ทำให้เรื่องนี้ ยังคงตกเป็นปริศนาอยู่จนทุกวันนี้ หากแต่มีบุคคลบางส่วนออกมาวิเคราะห์ ตามหลักความน่าจะเป็นได้หลายสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่ง พระอุ้มหมานั้น เป็นพระปลอม และไม่ได้เป็นปอบอย่างที่คิด แต่คือ สายตำรวจที่ปล่อยข่าวลือ แบบนั้น เพื่อจะกวาดล้างจับกุม พวกที่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ยาเสพติด ซึ่งในสมัยนั้น ยาเสพติดชุกชุมเป็นอย่างมาก และในช่วงนั้น มีการฆ่าตัดตอน เกี่ยวกับพวกค้ายาเสพติดครอบครัวหนึ่ง โดนกวาดล้างทั้งครอบครัว และต่อจากนั้น เรื่องพระอุ้มหมากับชีอุ้มแมวก็มา เพื่อกลบกระแสพวกที่โดนฆ่าตัดตอน จนชาวบ้านหวาดระแวง เรื่องพระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว มากกว่า ให้ความสนใจกับเรื่องที่มีการฆ่าตัดตอนเกิดขึ้น ในช่วงเวลานั้น สาเหตุที่สอง โบราณสร้างเรื่องนี้ขึ้นเพื่อเป็นกุศโลบาย แต่มิจฉาชีพกลับเอามาสร้างต่อเป็นตำนาน เนื่องจากช่วงนั้น จะมีการส่งยา มิจฉาชีพอาศัยในช่วงเวลานี้ กระทำสิ่งผิดกฎหมาย และปล่อยข่าว พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ออกไปทำให้ชาวบ้านแทบทุกหลังคาเรือนรีบกลับบ้านล็อกกลอนประตู ปิดบ้านเงียบกริบ ตั้งแต่โพเพ เพื่อไม่ให้ต้องการให้ผู้คนออกมาเพ่นพ่านตอนกลางคืน สาเหตุที่สาม อาจเกิดจาก ที่ตัวแพทย์เองหรือเปล่าที่นำเอาอวัยวะภายในออกมาขายเองเลยปั่นเรื่องปอบขึ้นมา ในที่ ห่างไกลความเจริญ ว่าตรวจแล้วไม่พบชิ้นอวัยวะภายใน แต่บ้างก็ว่าพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว เป็นเพียงนักโทษที่แหกคุกออกมา และถูกจับกุมในเวลาต่อมา ที่จังหวัดชุมพร แล้วเรื่องก็ถูกคลี่คลายลง โดยสสแสวง ฤกษ์จรัญสสเขตหนองแขมในสมัยนั้น หลังจากนำศพหญิงสาวดังกล่าวไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลแล้วแพทย์ก็พบว่า ผู้ตายยังมีอวัยวะภายในอยู่เป็นปกติ ดังนั้น เป็นเรื่องที่ล่ำลือกันไปเอง ไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอน ทำให้เรื่องดังกล่าว ค่อยๆถูกลืมเลือนลงไป โดยความที่เป็นเรื่องเกิดจากการบอกต่อ หรือแต่งเติมเข้าไปที่นั่นเอง บางก็ว่าเกิดขึ้นจริงอย่าลบหลู่ พอทางภาคอีสานนั้นปอบชุกชุมมาก มีผู้คนพบเห็นอย่างมากมาย ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่ามีปอบจริงๆหากแต่เรื่องนี้ มีข่าวลือเรื่องปอบ ลามมาถึงกรุงเทพ แต่สสแสวงฤกษ์จรัญ ปัจจุบันท่านเสียชีวิตลงแล้ว ออกมาบอกแล้วว่าเรื่องพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวไม่เป็นความจริง